นะถ้าเป็นไปได้แล้วถอดรองเท้าขึ้นไว้ นวด นะครับนะให้น้ำมันดีที่สุดครับ พอดีถอดมงคล นะครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ยอาจารย์สุพจน์หล่อเหลี่ยมบอกสิบเจ็ดไปครับศึกมวยมันวันนายขนมต้มครับ ที่เวทีวัดจุรามณีอำเภอบางบานจังหวัดอ่างทองนะอ่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแม่ ยกที่หนึ่ง มาดูนะครับนะคู่นี้นี่ถือว่าเป็นต้นกล้ามวยไทยขนาดแต่ นี่แหละครับ พยายามประกบในครับเพชรมั่นคงแทงได้เข่าซ้าย ดอยเหนือนี่ จอมยุทธตัวน้อยครับดอยเหนือก็อย่าเรียกไปลูกอ่า ขวางขวาครับ เพชรมั่นคง ถีบดอยเหนือเตะขวาเข้าไป ขวางซ้ายครับสะบัดขวาโอ้ขวางซ้าย ใกล้ๆลูกใกล้ๆครับ กรรมการกฤษณะนี่บอกว่าใกล้ๆเลย ถีบดอยเหนือเข้าหาลูกขวางขวา แทงด้วยเข่าซ้ายขวาครับ เพชรมั่นคงพยายามแทงสวนแล้วครับเอา นี่เป็นเกมการชกในยกที่หนึ่งครับ สะบัดซ้ายวางขวาใกล้ๆลูกใกล้ๆใกล้ๆอ่าหน้าเที่ยวแทงครับ วางซ้ายเข้าไป ทีบวางขวาสะบัดใจ วางซ้ายเจอขวาครับเอาขวาง แทงด้วยเข่า เพชรมั่นคงตี ดอยเหนือแทงเข้าไป ตี เอาเอาอย่าครับ ดันมาดอยเหนือล็อก อ่า วางซ้ายเข้าไปครับ ตอนนี้นี่เพชรมั่นคงต้องทำฟอร์มแล้วครับ เพราะตอนนี้นี่เมื่อคืนนี้ซุ่มดูฟอร์มของขาพองเอาหมดยก แดงจากชัยนาทครับ น้ำเงินจากบางเสด็จป่าโมกอ่างทองครับ มาพี่เลี้ยงลง ยกที่สอง ดอยเหนือก็หยับโยกแล้วตอนนี้มาดอยเหนือมาเอ้า เอาเอา ขยับโยกเข้าหาครับ เพชรมั่นคงวางซ้าย ดอยเหนือขยับโยกเข้าไปครับใกล้ๆลูกใกล้ๆออกกันใกล้ๆลูก อ่า ดอยเหนือทำไงลูกดอยเหนือ แต่เรานี่ก็ลุ้นจังเลยครับหน้าแล้วครับวางแทงตี แทงสวนเลยครับดันเข้าไป วางซ้ายครับ วางซ้ายเข้าไป วางขวาเข้าแล้วครับตอนนี้มา ล็อกใน แทงด้วยเข่าครับ เพชรมั่นคงล็อกแทงซ้ายแทงซ้าย
กรรมการไปบังยิงไว้กรรมการเลย
แทงด้วยซ้ายครับ กรรมการกฤษณาเห็นว่าทำให้ในไม่เด่นชัดครับ แยกมากลางเวที วางซ้ายเข้าไปดอยเหนือยกมาเตะครับโอ้แทงสวนครับ แทงสวนเราตี ตี แทง
ยังไม่ไหนที่ตายเขา
ตีหลุดก็เจอขวาพี่ครับ วางซ้ายโต้ยังห่างอยู่นะลูก แทงด้วยเข่าซ้ายครับ วันเอาหมดยกที่สองครับ นะบอกปีนี้ไม่เป่าแล้วต่อยไว้ดีกว่า นะครับ ไปดูครับนะทับหน้าสวนิษฐาครับ หรือว่า ก้องเกียรติสวงสมุทรครับเจอกับเขตตะวัน สิทธิ์ใบพัดครับต่อยเป็นคู่เอกนำรายการ ยกที่สามครับเดินครับดอยเหนือเร็วสู้หน่อยลูกอ่า
ซื้อน้ำไปลูกซื้อน้ำไป ขนาดร้านน้ำ ขนาด โอ้ยลูกซื้อน้ำไหม นั่นร้านน้ำย่างซื้อ
ดอยเหนือพยายามจะล็อกแล้วครับ
นี่หรอก ย่างมาซื้อไหม ซื้อน้ำในข้าวของผม
ขยับโยกครับ ต้องวางอาวุธออกอาวุธใกล้ๆลูกอ่า
ถามเขามีขวดละจักบาทนะ ขนาดเขาขายน้ำนี่ขายแดงๆนะ
ถีบซ้ายเข้าไป พยายามจะแทงนะครับนะเป็นมวยใหม่ก็ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับก็ ออกอาวุธแหละครับตามภาษาของเขาแหละครับ ขวางขวาเข้าไป ดอยเหนือขวาไว้หน่อยลูก อ่า พยายามจะแทงกันแล้วครับนะ ครับ นะก็เป็นการเซฟนักมวยนะครับนะ กรรมการกฤษณะวันนั้นสุดท้ายก็ยุติการชกยืดตัวลุกดอยไหนยืดตัวไม่เป็นไรลุก นะเออ นะ ครับ